สวัสดีค่ะ ท่านคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน ดิฉัน นางธนานิต บุญศรีสมฤทธิ์ ครูวิทยาฐานะชำนาญการ ปัจจุบันสอนอยู่ที่โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ จังหวัดนนทบุรี สอนในรายวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า และปีที่ หก ค่ะ การจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษในปัจจุบัน ไม่ควรมุ่งเน้นให้นักเรียนเรียนเพียงแค่การท่องจำคำศัพท์ หรือการเรียนรู้ตามตำราเท่านั้น ควรมุ่งเน้นหลายด้านค่ะ เพื่อให้นักเรียนมีทักษะที่สอดคล้องกับโลกยุคใหม่ดังต่อไปนี้ค่ะ การสื่อสารเป็นหลัก ฝึกให้นักเรียนสามารถใช้ภาษาอังกฤษในการฟัง พูด อ่าน เขียน เพื่อสื่อสารจริง ลดการท่องจำไวยากรณ์อย่างเดียว แต่เน้นการนำไปใช้ในสถานการณ์ต่างๆได้ การบูรณาการทักษะ ไม่แยกทักษะการฟัง พูด อ่าน เขียนออกจากกัน แต่เชื่อมโยงในกิจกรรมเดียว เช่น อ่านแล้วสรุป พูดอภิปรายได้ หรือฟังแล้วเขียนตอบได้ การเรียนรู้แบบผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม ลงมือทำกิจกรรมที่สนใจ การใช้เทคโนโลยีและสื่อดิจิทัล ใช้สื่อออนไลน์ แอปพลิเคชัน เกมภาษาอังกฤษ หรือ เอ ไอ เพื่อเสริมการเรียนรู้ ส่งเสริมทักษะการค้นคว้า และการเรียนรู้ด้วยตนเองค่ะ การเรียนรู้เชิงวัฒนธรรม นำเสนอวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับภาษาอังกฤษ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจการใช้ภาษาในบริบทจริง ปลูกฝังให้เกิดทักษะการอยู่ร่วมกับความหลากหลายทางวัฒนธรรมค่ะ ทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การคิดวิเคราะห์ การทำงานร่วมกัน การแก้ปัญหา การสร้างสรรค์ และควรมีการประเมินผลที่หลากหลาย ไม่เน้นทำข้อสอบเพียงอย่างเดียว แต่ใช้การประเมินจากการปฏิบัติจริง เช่น โครงงาน การพูดนำเสนอ การแสดงบทบาทสมมุติค่ะ และควรสร้างบรรยากาศที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างสนุกสนาน และมีส่วนร่วมโดยผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย เพราะกิจกรรมที่หลากหลายจะช่วยตอบสนองต่อความแตกต่างระหว่างบุคคล ทำให้นักเรียนทุกคนได้ใช้ศักยภาพของตนเองอย่างเต็มที่ค่ะ ซึ่งกิจกรรมการเรียนการสอนภาษาอังกฤษสามารถจัดได้หลายรูปแบบค่ะ ดิฉันได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ใช้ความหลากหลายมาโดยตลอดและสม่ำเสมอ เช่น การจัดกิจกรรมเกมภาษา เช่น เกมทายคำ หรือเกมจับคู่ภาพกับคำศัพท์ เพื่อช่วยให้นักเรียนได้เรียนรู้และจดจำคำศัพท์ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ กิจกรรมการสื่อสารอย่างเช่น การเล่นบทบาทสมมุติ การสนทนาคู่ หรือการอภิปรายกลุ่ม เพื่อฝึกการใช้ภาษาอังกฤษในสถานการณ์จริงค่ะ กิจกรรมโครงงาน เช่น การจัดทำสมุดภาพคำศัพท์ การจัดนิทรรศการภาษาอังกฤษเล็กๆ เพื่อให้นักเรียนได้บูรณาการทั้งทักษะการฟัง พูด อ่าน และเขียนค่ะ กิจกรรมเพลงและการแสดง เช่น การร้องเพลงภาษาอังกฤษในเทศกาลต่างๆ การแสดงละครสั้น หรือการอ่านบทกลอนภาษาอังกฤษ ช่วยเสริมสร้างความมั่นใจและความกล้าแสดงออกของผู้เรียนค่ะ กิจกรรมการใช้สื่อและเทคโนโลยี เช่น การใช้คลิปวิดีโอ การเรียนผ่านเกมออนไลน์ หรือการใช้แอปพลิเคชันการเรียนภาษาอังกฤษ เพื่อเพิ่มความน่าสนใจและสร้างแรงจูงใจในการเรียนค่ะ รวมไปถึงกิจกรรมการสอนเพื่อการศึกษาต่อ และเพื่อการสอบ โอเน็ต ด้วยค่ะ และสาเหตุที่ดิฉันได้ใช้เรื่องการสอนอ่านจับใจความนี้ เป็นเพราะว่าดิฉันได้เกิดแรงบันดาลใจเล็กๆค่ะ ในการสอนภาษาอังกฤษ โดยเฉพาะเรื่องการอ่านจับใจความ ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญมาก และอยากให้นักเรียนทุกคนได้เห็นคุณค่าของการเรียนเหมือนที่ครูได้เห็นค่ะ เวลาที่เราพูดถึงภาษาอังกฤษ หลายคนอาจจะนึกถึงคำศัพท์ยากๆ หรือกฎไวยากรณ์ที่ซับซ้อน แต่จริงๆแล้วการเรียนภาษาอังกฤษมีมากกว่านั้นค่ะ การอ่านจับใจความคือสิ่งที่จะทำให้เราเข้าใจภาษาได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น เพราะการอ่านไม่ใช่แค่การมองตัวอักษร แต่มันคือการตีความ การหาความหมาย และการเรียนรู้จากสิ่งที่ผู้เขียนตั้งใจจะสื่อค่ะ แรงบันดาลใจของดิฉันเริ่มต้นจากความเชื่ออย่างหนึ่งว่า ถ้าเด็กๆอ่านจับใจความได้ เด็กๆจะเรียนรู้อะไรก็ได้ค่ะ เพราะทุกวิชาทุกความรู้ทุกเรื่องราวล้วนเริ่มมาจากการอ่านและการเข้าใจ เราอาจจะเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ วิชาคณิตศาสตร์ หรือประวัติศาสตร์ แต่สิ่งที่ต้องทำอย่างแรกคือการอ่านโจทย์อ่านคำอธิบาย เวลาครูเห็นนักเรียนบางคนที่ตอนแรกไม่กล้าอ่านภาษาอังกฤษเลย แต่พอเขาลองฝึกจับจะอ่านจับใจความด้วยวิธีง่ายๆ เช่นการถามตัวเองว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่และอย่างไร หรือที่เราเรียกกันว่าเทคนิค ไฟว์ ดับเบิลยู วัน เอช นักเรียนเหล่านั้นค่ะเริ่มค้นพบว่าการอ่านไม่ยากเกินไป และพอเขาตอบได้เข้าใจได้ ก็เกิดรอยยิ้มเล็กๆ ที่ทำให้ดิฉันรู้สึกว่าความพยายามไม่สูญเปล่าเลยค่ะ และนั่นแหละค่ะคือแรงบันดาลใจสำคัญที่ดิฉันอยากเห็นนักเรียนมีรอยยิ้มจากการเข้าใจสิ่งที่อ่าน อยากเห็นนักเรียนได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นกุญแจเปิดโลกกว้าง เพราะเมื่อเราอ่านได้เราก็สามารถเดินทางไปได้ทุกที่ แม้เราจะนั่งอยู่ที่ห้องเรียนเล็กๆแห่งนี้ก็ตามค่ะ นอกจากนี้การอ่านจับใจความยังช่วยให้นักเรียนได้ฝึกคิดอย่างเป็นระบบ ฝึกตั้งคำถาม และฝึกการสรุปความคิดของตัวเอง ซึ่งทักษะเหล่านี้ไม่เพียงแต่สำคัญต่อการเรียนนะคะ แต่ยังสำคัญต่อชีวิตประจำวัน เวลาที่นักเรียนโตขึ้นไป เจอข่าวสารข้อมูลหรือบทความต่างๆ หากนักเรียนจับใจความเป็น นักเรียนก็จะไม่ถูกหลอกง่ายๆ นักเรียนจะสามารถวิเคราะห์ได้ว่าอะไรคือข้อเท็จจริง อะไรคือความคิดเห็น นักเรียนสามารถใช้ข้อมูลเหล่านั้นตัดสินได้อย่างมั่นใจค่ะ จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้วิชาภาษาอังกฤษเรื่องการอ่านจับใจความโดยใช้เทคนิคการตั้งคำถาม ไฟว์ ดับเบิลยู วัน เอช Who What Where When Why How นักเรียนได้มีการพัฒนาทักษะการอ่านและการทำความเข้าใจเนื้อเรื่องอย่างเป็นลำดับ ผลการเรียนรู้พบว่านักเรียนส่วนใหญ่สามารถทำกิจกรรมการอ่านและตอบคำถามจากเนื้อเรื่องได้อย่างถูกต้องและมีเหตุผล โดยมีพัฒนาการที่ชัดเจนขึ้นดังนี้ สามารถเข้าใจใจความสำคัญของเรื่องที่อ่าน นักเรียนสามารถระบุประเด็นหลักและแนวคิดสำคัญของเนื้อเรื่องได้อย่างถูกต้อง สามารถตอบคำถามจากเนื้อเรื่องได้อย่างถูกต้องและชัดเจน นักเรียนสามารถใช้เทคนิค ไฟว์ ดับเบิลยู วัน เอช Who What Where When Why How เพื่อหาคำตอบจากเนื้อหาและตอบคำถามอย่างตรงประเด็น นักเรียนสามารถอธิบายหรือสรุปเรื่องที่อ่านด้วยตนเอง ไม่เพียงแค่หาคำตอบ แต่ยังถ่ายทอดความเข้าใจออกมาได้อย่างเป็นระบบ มีความมั่นใจในการอ่านภาษาอังกฤษมากยิ่งขึ้น สามารถใช้ทักษะการอ่านจับใจความไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ หรือรวมไปถึงไปใช้ในวิชาอื่นๆได้ด้วยค่ะ และการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ตามที่ได้ปรากฏในวิดีโอ ดิฉันมีความตั้งใจในการที่จะให้ท่านคณะกรรมการได้เห็นภาพของนักเรียน ที่นักเรียนได้ทำกิจกรรมด้วยความสนุกสนานและความสุขค่ะ โดยสรุปการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเรื่องการอ่านจับใจความภาษาอังกฤษนี้ สามารถส่งเสริมให้นักเรียนเข้าใจเนื้อเรื่องที่อ่าน และสามารถตอบคำถามจากเนื้อเรื่องได้อย่างถูกต้อง ชัดเจน และมีเหตุผล แสดงให้เห็นว่ากิจกรรมดังกล่าวมีประสิทธิภาพ และบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ค่ะ ครูอยากให้นักเรียนทุกคนมองว่าการอ่านจับใจความคือเพื่อนคู่ใจที่จะช่วยให้เราเรียนเก่งขึ้นและสื่อสารได้ดีขึ้น มันจะไม่ทำให้เราหยุดเรียนรู้ค่ะ แม้กระทั่งตอนที่เราไม่ได้อยู่ในห้องเรียนแล้ว สุดท้ายนี้ดิฉันอยากบอกว่าการอ่านภาษาอังกฤษอาจไม่ง่ายในตอนแรก แต่ถ้าเราฝึกฝนและใช้เทคนิคที่ถูกต้อง มันจะค่อยๆง่ายขึ้นค่ะ และเป็นสิ่งที่สนุกค่ะ ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกๆท่านมากค่ะ ขอบคุณค่ะ